วงการฟุตบอลไทยมีเรื่องให้ฮือฮากันอีกแล้วครับ กับการประกาศรายชื่อทัพช้างศึกล่าสุดที่มีบางชื่อโผล่มาแบบที่หลายคนอาจจะต้องขยี้ตาดูกันเลยทีเดียว โค้ชอิชิอิเขากำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากๆ และอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อทีมชาติไทยไปเลยก็ได้เซอร์ไพรส์ในรายชื่อ 50 คนเบื้องต้นของโค้ชอิชิอิมีนักเตะที่มาจากไทยลีก2ถึง2คน แล้ว 2 ผู้เล่นที่ว่านี้คือใครกันล่ะ แล้วฟอร์มของพวกเขาต้องโดดเด่นขนาดไหน ถึงขั้นไปเข้าตาทีมงานโค้ชทีมชาติได้ คนแรกเลยนะครับ คืออนิพงศ์กิจคาม จากสโมสรโปลิศเทโร คือผลงานของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเล่นดีสม่ำเสมอเฉยๆนะครับ แต่ยังการันตีด้วยรางวัล Man of the Match ในไทยลีก 2 มาแล้วด้วย มาถึงอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ครับ อาทิตย์บุตรจินดา กองหน้าจากสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด คนนี้ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งที่การติดทีมชาติครั้งนี้เนี่ยสร้างเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ มันอยู่ในผลงานนัดล่าสุดของเขานี่แหละครับ ที่ต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงแบบฉุดไม่อยู่จริงๆ ในเกมที่ขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มบางกอก FC ไปแบบขาดลอย 5-1 อาทิตย์บุตรจินดาเหมาคนเดียวไปเหนาะๆ2ประตู โอ้โห ผลงานระดับนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจเลยใช่ไหมครับว่ามันคือใบเบิกทางชั้นดีที่ส่งให้ชื่อของเขาไปอยู่ในลิสต์ของทีมชาติ การเรียกตัวผู้เล่นฟอร์มแรงอย่างทั้งสองคนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจใหญ่ที่ทัพช้างศึกของเรากำลังจะต้องเผชิญ ก็คือศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมนี้แหละครับ เรามีโปรแกรมสำคัญมากที่ต้องเจอกับไต้หวันถึง 2 นัดทั้งเหย้าและเยือน ซึ่งผลการแข่งขัน 2 นัดนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเส้นทางสู่รอบสุดท้ายของทัพช้างศึกเลยล่ะครับ บทสรุปที่สำคัญที่สุดจากการเรียกตัวครั้งนี้ก็คือ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าผลงานในสนามคือคำตอบสุดท้าย ไม่ว่าคุณจะเล่นอยู่ลีกไหนก็ตาม ประตูสู่ทีมชาติเปิดกว้างสำหรับทุกคนที่พิสูจน์ตัวเองได้จริงๆ และนี่คือคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้ครับ การเรียกตัวของอนิพงษ์และอาทิตย์ในครั้งนี้ มันได้เปิดประตูบานใหม่เอาไว้แล้ว คำถามก็คือ ใครจะเป็นดาวดวงใหม่คนต่อไปจากลีกรองที่จะก้าวขึ้นมาติดธงทีมชาติไทยบนหน้าอก